ในพื้นที่อุทยานเนี่ยมันจะมี2ระบบด้วยกัน ก็คือระบบที่เราใช้กระสอบทรายนะคะ
ค่ะ
ใช้แบบระบบเดิมเป็นแผงคอนกรีต แล้วก็แผงที่เป็นลักษณะสแตนเลสที่ทางกรมโยธาเป็นผู้ออกแบบนะคะ
อืม ค่ะ
อยู่หลายจุดสำคัญ ซึ่งตรงนี้ ก็จะอยู่ติดตั้งไว้กับโบราณสถานที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาที่เป็นจุดเสี่ยงและเป็นจุดเปราะบางทั้งหมดนะคะ
อืม
อันนี้เราสามารถป้องกันได้นะคะ
อืม อืมค่ะ
ส่วนไอ้ที่ 83 แห่งที่ว่าจมอยู่ในน้ำเนี่ยหมายถึงว่าไม่ได้มีระบบป้องกัน แต่ว่าไม่ต้องกังวลว่ามันจะทำให้โบราณสถานเสียหายจน ดูแย่อะไรเงี้ยคงไม่ใช่ถึงขนาดนั้น เพราะว่าโบราณสถานโดยมากที่จมอยู่ในน้ำตอนนี้ค่ะ ที่อยู่รอบนอกเกาะเมืองส่วนมากแล้วเนี่ยเรา จะ ทำการบูรณะเสริมความมั่นคงให้มีความแข็งแรงพอที่จะสามารถที่จะแช่อยู่ในน้ำเนี่ยได้ในระยะเวลาหนึ่งนะคะ ก็คือเป็นน้ำนิ่งๆที่ไม่ใช่น้ำไหล คือลักษณะของน้ำท่วมของอยุธยาเนี่ยมันไม่ใช่แบบน้ำไหลแล้วเซาะโบราณสถานให้พัง
อืม
แต่มันเป็นลักษณะของการน้ำท่วมขัง
อืมค่ะ
แต่จุดที่เรามีระบบป้องกันน้ำเช่นแผงสแตนเลสหรือคอนกรีตหรือพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
เราจะวางไว้ที่จุดอย่างเช่นวัดธรรมราม
อะฮะ
นะคะ วัดชัยวัฒนารามนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โบราณสถานที่บ้านโปรตุเกสพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จุดที่อยู่ริมน้ำอีกจุดหนึ่งที่อยู่ในเกาะเมืองที่ว่าได้รับผลกระทบนะคะ
ค่ะ
ก็คือป้อมเพชรซึ่งโดยลักษณะของป้อมเพชรเนี่ยก็จะเป็นโบราณสถานที่อยู่ติดน้ำอยู่แล้ว แต่เราป้องกันในลักษณะไม่ให้น้ำเนี่ยมันกระแทกกับตัวโบราณสถานมากกว่า
อืม อ๋อโอเคเข้าใจ
คือถ้าจะท่วมก็ท่วมได้ แต่ว่าอย่าให้กระแทก
อืม
ถ้ากระแทกแล้วเนี่ยมันก็อาจจะ มีผลกระทบต่อตัวโครงสร้างของตัวโบราณสถานนะคะ
อ๋อโอเคถ้างั้นดิฉันขอสรุปนะคะถ้าผิดท่านผอทวงก็คือว่าที่เราทำป้องกันเนี่ยคือป้องกันเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นแนวที่อยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาถ้าน้ำมาเยอะแบบกระแทกเนี่ยมันได้รับผลกระทบเราก็เลยทำเป็นแผ่นลงแผ่นเหล็กมาแต่ไอ้ที่ท่วมอยู่ณปัจจุบันเนี้มันเป็นเหมือนท่วมขังซึ่งเป็นน้ำจากฟ้าท่วมขังซึ่งอันเนี้ยถ้าจะกระทบก็เล็กน้อยมันไม่ได้เป็นแรงกระแทกฉะนั้นถึงแล้วถึงแม้ว่าไอ้80กว่าแห่งเนี่ยเราจะเอามาแผ่นมากั้นไว้มันก็ท่วมอยู่ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ท่วมขัง
สร้างกำแพงมันก็ท่วมอยู่ดีใช่ไหมคะเราก็เลยไม่ได้ทำตรงนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ คือมันไม่สามารถทำได้ทุกจุดนะคะ
อืม
เพราะว่าอย่างเป็นบริเวณกว้างที่อยู่ในทุ่ง อย่างเช่น ทุ่งภูเขาทองหรือทุ่งทางด้านทิศเหนือของเมืองเนี่ย อย่างเช่น ทุ่งแก้วทุ่งขวัญซึ่งปกติโดย ลักษณะภูมิศาสตร์ตั้งแต่โบราณแล้วมันก็จะเป็นลักษณะน้ำท่วมขึ้นถึงอยู่แล้ว อันนี้มันมาตั้งแต่ในสมัยโบราณแล้วอะค่ะ
อืม ค่ะ
การที่เราจะไปสร้าง เหมือนกับว่าสร้างเป็นจุดๆล้อมโบราณสถานเอาไว้อะมันก็คงจะไม่คุ้ม ค่ากับการที่จะต้องลงทุนถึงขนาดนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราแก้โดยการเสริมความมั่นคงของตัวโบราณสถานมากกว่า
อ๋อ
เพื่อที่จะให้สามารถแช่อยู่ในน้ำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ